ครับ
เอ้า เปิด
ว่าย
เออ
หนุ่มหน้าเขาสาวหน้าเกลือมา
ว่าย
โอ้ยเดี๋ยวเว้าจากันก่อนแม่จะใจห้อนเลยแม่ผู้สาวมาบ้านลังเทือแม่
บวชมาโดน
เว้ยนั่นแล้ว
หิว
ฮะโอ้ย ให้เลี่ยมไม่ไล่เนี่ย
ให้เลี่ยมให้ไล่คือค่อยเบาค่อยจา
เออครับ คอยบอกคอยจาเก็บอาการห้องห้องห้องเป็นนักบวชมาดิ
ลุกขึ้นตอนรับผู้สาวมา
เออ
จาน
ทั้งหมดแถว ตรง ตามระเบียบ พัก นับแบบภาษาไทยจากหนุ่มโจมาสะบัดหน้าด้วยหนึ่งสองสามไล่มา
เออ
หนึ่ง สอง สาม
ตลก ฝึกเรียนตลกฝึกเรียนตลกน้ำ
เออ
เร็ว
สี่
ห้า ต่อไปนับภาษาอังกฤษจากทนายเก่งมา
Two
three
Four
five seven
เอาบอลเลนนะบอ
คะ
บอลเลน X นะบอ
เอ้าอันได้ยินแต่ว่านับแค่นี้ไหมคะ
อ๋อ
เออโอ้อยากชวนผู้สาวมาเล่นใส่วิธีดี
จากโซ
โอ้ธรรมดาลายแล้วนี่ลายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย พอได้พอได้พอ
เพราะไหนเพราะไหนเพราะไหน
เพื่อจะให้เขาเล่นน้ำอ่ะ
อยากให้เขาเล่นห้ำ
คันสำนวนเก่ากับอีลางามปานนี้ไปขี่สนะให้อายเนี่ย
เห็นไหนเออ
ปาด
พญา
งึดตอนผู้เบาไปจีบผู้สาวดอกผู้สาวยกกับเขามาให้กิน
เออ เออเป็นที่ไหนครับ
กับบอกกล้าแล้วเนาะ
อืม
ผู้สาวก็หูว่าผู้เบาอยากอาย
ครับ
ส่วนน้องสาวลงไปมาสองคนเนี่ย
เออ
จังไหนจังไหนจังไหน
เออ
มานี่เลยมา
พูดหน่อยพูดหน่อยโอ
โอ้ยจังไหนจังไหน
เอาเอา
้ หัวละอืม
สวัสดีครับ
เฮ็ดใส่ทิศสิก
ค่ะ
ปาด
ไปครับ
ได้ประกบสาวน้อยเพชรบันแพง
ว้ายเห็น
ปาด
คักแน่เนาะ
เห็นบ่บวชบวชบ้านโดนเคยเห็นบ่นางฟ้านั่น
อืม
น้องสาวข่อยได้นี่
เคยฝันเห็นบ่นางฟ้านางสวรรค์
คันพระบอกว่าผู้ใดงามเนี่ยอย่าเสือพระพระบอกว่าจะเห็นผู้สาว
เป็น โอ
หมาอีแดงกันยังงาม
้ บ่
แต่คันพระบอกว่า
เออ
กับเขาบ้านได้แสบเนี่ยเสียพระ
ครับ
เขาเจ้านิมนต์ไปสันประจำฉะนั้นก็ยอมรับว่างาม
อืม
งามผักงามแน่แต่เขาก็เก็บอาการ
ห้าม ครับ
เตรียมเลียมเมียงก่อน
เออเออ
เคยลองแพ่งครูทิศซึกไหมบ่ครับ
<laughs>
น้องสาวผมเด้อน้องสาวผมเด้อ
น้องสาว
สาวอีหลีแล้วบ่
บอก
เบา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 
ค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับไอ้
จานจาน จาน
เบาเบานิดนึง
พ
จาน
เบาเบานิดนึง
ฮะ
อ่าพ่ออยู่กับแอนโอลีมาสองปี
จ้ะ
เออ
ครับ
พ่อบ่ได้เว้าดนปานนี้เด้
ที่
เออ
บ่ได้ใกล้กันปานนี้
เอาคือเบาๆ
บุญวาสนาจารย์มหาสมปองนี่หลายที่สุดเลย
เออใกล้ๆ
ขอบคุณหลายๆครับ
ให้โอกาสเลยครับ
โอกาสได้บ่
เออเออ
เอาเอาเอา
เอาเนื้อมาทำไมสู้
เอา
อียังอ่ะ
เจ้าเนี่ยเอากีฬาไหม
เส้นเส้นทนายก่อนครับ
ค่ะ
เออ
ผมก็ไม่ได้ลองเพลงนี้โอ้มันก็
เออ
สามสิบปีเนาะ กันอย่างนี้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย
เออ
เดี๋ยวพ่อซอยเดี๋ยวพ่อซอย
อืม
น้อง
พวกเขา
น้องแอนก็ดีใจเด้ที่ได้มาใกล้ชิดอันมหาสมปอง
เออหูซึก สัมผัสได้หน่อย
แฟนค่ะ
เคยฟังแต่เบิ่งเคยฟังแต่
พ่อซอย
เคย
เพิ่นเป็นเทศทางยูทูบ
ค่ะ
ครับ
ฟังฟังตลอดค่ะเวลา
โดโดอืม
เครียดเครียดแน่ก็ฟังกับพ่อได้หัวเลยค่ะ
เป็นบ่ น่า
ถอดส่งเลยเด้อเบิ้ง
เป็นยัง อย่าใจเย็น
บอสที่ดึงขึ้นนี่แหละ
เออ
ครับ
จีบสาวให้มึงเน่จีบสาวให้มึงเน่
จีบสาวบ่
ป้าแหลม
ขยับนิดนึงครับ
เออ
ทำไมคะ
หัวใจจะได้ตรงกัน
สิใส่
เออเออ มาแล้วมาแล้วดอกนึงแล้ว เอาเอาเลยเอาเลย
มีคำก่อนมีคำก่อนมีพญายัง
ฮะ
พญามีบ่พญา
เอาเอาเอาตอนเป็นพระบ่เอาตอนเป็นพระบ่
เอาเลยฮะ
ได้เบิด
ฮะ
แต่โบราณมันใส่ปะยะ
อยากอายไหมอยากอายนะมันกับจริงๆมันมีมุกหลายอยู่แต่ประการเล่น
เล่นเลย
ยังเล่นวะ
เออ
เหนื่อยไหมครับตอนนี้เหนื่อยไหม
เอ่อเหนื่อยค่ะ
แน่นอนนะครับคุณไม่เหนื่อยได้ไงคุณมาวิ่งในใจผมทั้งคืน อย่าสมมติเป็นกลางเว้นสมมติเป็นกลางเว้น
ค่ะ
อ่ะ
อย่าออกไปข้างนอกนะครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
อยู่ข้างนอกแล้วคุณจะอบอ้าวถ้าอยู่ข้างเราแล้วคุณจะอบอุ่น เอาละอยากอาย